Eat stinging nettle fresh.
อืมไม่โดนมือเหรอคะ ไม่คันเหรอคะ
อันนี้พอดีมีถุงมือก็เลยไม่คัน
อ่า มันจะโดนปากเราไหมคะพี่ เฮ้ย กล้าเนาะ
อืมตอดปาก
โอ้ย
ตอดลิป
โอ้ย เป็นไงบ้าง โอ้โห
มันมัน
รสชาติเป็นไงพี่
อร่อยดีนะ
แล้วปากจะพองไหมเนี่ย
ไม่พองกินอีก
อือหือ
เดี๋ยวห่อดีๆรอบนี้
โอ้โห
เขาให้ใส่ไปเลยในปากเขาอย่าให้โดน อ่า
มันเป็นยาใช่ไหมคะมันมีธาตุเหล็กเนาะอันนี้เนาะ
เปลือกปากเออ บี้หน่อยไหม
อือหือไม่ให้มันตอดเราใช่ไหม
นี่บี้หน่อยน้ำไม่มีแล้วอย่างเงี้ย ไม่ตอดแล้วอย่างเงี้ย ใส่ลงไปบนฟันเลย
อือหือ
<laughs>
คนอะไร
อย่าเลียนแบบ
ต้องมีประสบการณ์ใช่ไหมคะ
ใช่
อือหือ
อืม เอ้ยมันมันมันนะ
อือหือถ้าจะหิวข้าวมากเลยนะเนี่ย
ไม่หิว มีวิตามินเยอะเนี่ยเนี่ยบี้มันพอดีใส่ถุงมือก็เลย
อ๋อไม่น่าล่ะ เราก็นึกว่า
ไม่ใส่ถุงมือก็เก็บได้
ไม่อย่าโดน
นี่จับบนใบมันอย่างนี้แล้วก็เด็ดเนี่ย
เออ คนอะไรกินหมามุ้ย นะ
โดนตอด
อย่าเลียนแบบนะคะพี่น้องถ้าไม่มีประสบการณ์นะคะ
เรียนได้ไม่ถึงตายหรอก
แค่โดนต่อใช่ไหม
ลิ้นก็โดนนะนะ
โอ้โห
คำแรกน่ะ
อืม โอเคเล
อร่อย
ย
เอาไปลวกก่อนนะคะใส่ถุงมือใช้กรรไกรตัด
แล้วมี แล้วสมบัติมีอะไรบ้างคะวันนี้
เป้
อืมนักเดินป่าตัวยงเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห
ดู
มันมีวิตามินเยอะนะผักสดอย่างเงี้ยแล้วฝนเพิ่งตก
นัก
ไม่ต้องกลัว
นักเดินป่าตัวยงเลย วันนี้คงจะเดินทั้งวันนะคะ <laughs> มีโปรแกรม เดี๋ยวจะกลับไปกินข้าวแล้วก็ไปต่ออีกป่าหนึ่งนะ
วันนี้ยังไม่เก็บค่ะไอหมามุ้ยแค่กินสดๆให้ดู
อืม
อ่าใครจะเอาไป
รสชาติเป็นไง
มันๆ
มันมันใช่ไหม
อืม ใครจะกินมันมีฝรั่งเอาไปทำซุปนะ เขาไปเอาใช้ถุงมือหนาๆที่สำหรับทำสวนนะเอากรรไกรตัด
อืม อืม
แล้วก็ไปลวกพอลวกแล้วจริงมันไอมันจะ ไม่ตำเราแล้ว
ไอตัวตัวที่คันๆใช่ไหมพี่
เออ
อืม
แล้วก็คนไทยเราก็กินเป็นผักสด อ่าบางคนอาจจะใช้แทนใบย่านางปั่น
โอ้
ใช่เอาน้ำเขียวๆน่ะเราไปแกง
อ๋อไม่รู้นะน่ะ
เออแกงแกงอ่อมอ่ะ
อ๋อแทนใบย่านางได้ใช่ไหมพี่อ๋อไม่รู้นะเนี่ย
แกงหน่อไม้แกงอ่อมอ่ะใช้แทนใบย่านาง ใช่ แต่พี่แกงอ่อมไม่เป็น <laughs> เคยแกงหนึ่งครั้งเปิด
เดี๋ยวน้องแกงเป็น
YouTube เอา
ไม่ได้เดี๋ยวน้องต้องลองละ
ได้ เออ อืม
ใช่ไหมคะ
โอเคนะคะขอบคุณที่
ค่ะ
รับชมค่ะ
ปากพองละ
ไม่พอง
<laughs>